มื้อนี้หลายสิพาพี่น้องมากินส้มตำหมึกกระดองจ้ะไปได้หมึกกระดองมาอยู่แมคโคร ตัวพอดีคำจ้ะพี่น้องจ้ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยจ้าพริกกระเทียมจ้ะ กันกระเด็นจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ บักนาวสดจ้ะ น้ำปลาจ้ะ ผงชูรสตามใจชอบจ้ะ น้ำตาลตามใจชอบจ้ะ น้ำปลาร้าปรุงรสนะจ๊ะสูตรแซ่บนัวของอิหล่าพากินจบในขวดเดียวหอมห่วยๆจ้า2 ช้อนโต๊ะเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยสีสัน แสบซ่วงมากจ้ะ เส้นบักฮุ่งจ้ะ หมึกกระดองจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้เนี่ยพากินพาพี่น้องมากินส้มตำหมึกกระดองจิ๋วจ้าพี่น้องโตพอดีค่ำนะคะผักเครื่องเคียงมื้อนี้กะมีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งผักบุ้งหน้าผักกันจองลวกนะคะแตงกวาแล้วก็
สวัสดีครับ
อัลฟาฟ่า
อัลฟา
อัลฟา
<laughs> เหมือนผักอะไร
โอ้ยากยากพี่น้องจ้าเอาซอยเลยเดี๋ยว ป้าเจ้ากับหนูไหม
ปลามี สูตร สูตรเด็ดสูตรเด็ด
มันกระสูตรเดียวกันละอ้วนเอ้ย
อันนี้ใช้โซดา
อันนี้ล่ะ
อันนั้นไม่ใส่
โอ้
<laughs> ก็จะบอกว่าเจ้าไม่ชอบกินโซดา
สองมาตรฐานเอ้า คือทรงแสบแต่ค่ะ
อืม
เอาโซยตะละลากันจ้าพี่น้องจ้าเอา กินบ่ต้องเกรงใจไผนะคะ เผ็ดหน่อยเด้อ
ไม่หน่อยอ่ะ
บ่หน่อย <laughs> ผักกันจองลวกเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บบ่ขมจ้ะหวาน
จิ้มแล้วไม่หน่อยอ่ะ
อร่อย
อ๋อ
จริง
มีคนหนึ่งบอกว่าปักตบจวา
คล้ายๆกันตระกูลเดียวกัน
ใช่ไหม เออปตัวมันสุกมันหวานเนาะ
ใช่ บางที่ก็เรียกว่าผักพาย หนูไปอ่านมาใน Google นะ
มันก็เลี่ยนก็ดีอ่ะ
เอาหน่
เออ
วยกระเทียมโทนนี่พี่น้องเมืองจ้ะ มันก็จะมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย คะกันไปปนๆกันไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ดองใหม่นะคะดองไม่ถึงเดือนบ่หวานหลายจ้ะพี่น้องจ้ะกรอบ หอม แซ่บ อันนี้คือจังอัน ถั่วงอกเฮาแหละพี่น้อง
ถั่วงอกฝอย
รสชาติกะ
มันก็หายากเนาะในแมคโครมันก็ไม่ค่อยมีทุกวันนะ
มีบางมือ
อืม
แต่ว่าบางสาขามีตลอดนะ แก้เผ็ด
ตัวใหญ่จังวะ
แซ่บไปน้ำกันแซ่บ
กิน คู่กันนะอร่อยเนาะ
กันเลยหนูทำเป็นบ้างๆให้แล้วป๊า ถ้าฉีกมันจะเลอะเทอะ ขอกันเนาะ
อืม
โอ้ยท้องกับห้อง
อืม ตำมันเยอะไหมแป๊บเดียวหมดแหละ
อยู่ข้างใต้ อร่อยเนาะ อ่านคอมเมนต์พอที่น้องๆบอกว่า อยากให้พี่ กินตำปลาหมึกให้หน่อยค่ะ กินกับพวกผักเนี่ยผักมันเนี่ยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ปีนี้ยังไม่เห็นกินทุเรียนเลย ในคลิปนะพี่น้องนะ ซื้อมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นจัดไป ของมักพระเอกมิวสิก นึงพี่น้องสีนะ เผ็ดนะ
อืม ไอ้ที่หนีบอยู่หลายทีไม่ใช่เพราะอะไรหรอก
เพราะ
เอาพริกมันออก
อ๋อ
พริกมันติดเยอะ
ขนาดหนูตำพอหยาบๆไหมเนี่ย แม่ตากพริกใหม่ไง แล้วพริกนี่มันเผ็ดมากเลยนะ
เออ สุดยอด
แบบ
เราคุยแล้ว
อ๋อ ชื่นใจ เจ้าส่งน้ำแสบตัวนี่
ไม่พูดแล้วมีสูตรอะ
<laughs> แสบอยู่
อ๋อก็สูตรเหมือนกัน
ก็หยอกก็คือ เพิ่นน้อยใจเฮาไปเบรกเพิ่นในคลิปก่อนว่าป้ามีสูตรชงน้ำแดงโซดาเฮาก็เลยตอบว่า โอ้ยภาษาส่งน้ำแดงโซดาซื้อเพิ่นได้ก็ส่งได้พอจบคลิปเครียดลอง <laughs> ส่งแสบอยู่จ้า กระเทียมโทนนะคะ พี่น้องจ๋าพร้อมส่งนะคะ มีทั้งกระปุกเล็กและกระปุกใหญ่นะคะ พี่น้องจ๋าจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็ โอ้ยโปรนี้มาแรงมากค่ะ นี่เด้อจ้ะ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 โปรกาแฟนะคะ
กล่องเขียว
ซื้อ4แถม2นะคะ กล่องเขียว55ซองในราคา990 บาทนะคะ จัดส่งฟรีปลายทางก็ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพและก็รูปร่างนะคะ ลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันเร่งระบบการเผาผลาญอิ่มนานอิ่มไวนะคะ แล้วก็ความดันเบาหวานสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะจ๊ะ พวกนี้ตามด้วยน้ำปลาร้าอิราพากินสูตรแซ่บนัวด้วยจ้ะ คอยเพชร โอ้ ลมหูออก มื้อนี้บ่กล้าซดน้ำเลย
โอ้เผ็ดหลาย
น้ำเผ็ด
แค่นี้ซัดเผ็ดได้
อืมใช่
โอ้เผ็ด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 
อืม
เผ็ดจริงเผ็ดจัง เผ็ดอะไรวะ
กินผักกับไม่หลาย
โอ้
โอ้พริกแม่ ปาดเร็ว เตรียมพร้อม โอ้ จั่งซี้ล่ะ ระบบเผาผลาญดี อืม
กรอบเหมือนกินผลไม้เล่นนะ
อืม มันเข้ากันเนาะ
อืม
แซ่บดีอ่ะ
อร่อย
มีความรู้สึกว่ากินแล้วมันทำให้ส้มตำอร่อยขึ้นนะ สดชื่นดี โอ้ เฮ้ยจะบักกันนะ คนขี้หัวลุก เฮ็ดต้องยกน้ำตลอดอะพี่น้องขึ้นเมื่อแล้วกัน เผ็ดดี โอ้ เดี๋ยวอัน ผู้ลางคนสิว่าเผ็ดแล้วกินอิหยังก็สิว่าสิล่ะมันแซ่บ
รอบหน้าเราเปลี่ยนพริกกันนะ <laughs> ไม่ไหว พริกอะไรวะ แป๊ดจริงวะ
เอามะเขือเทศออกกันพี่น้อง จะถามเขาอีกแล้วว่า ใส่ทำไมใส่แล้วไม่กิน <laughs> ใส่ตำเอาหน้ามันพี่น้องบักเขือเทศมันจะหวานสมนะพี่น้องนะ โอ้
อืม
โอ้ เป็นไงคะ
โอ้
ไปนี่ละเผ็ด
ไม่มากไม่ไหว
ไปลวกข้าวปุ้น นัวใส่แบบกินกับนี่พี่น้อง ผักกันจอง สู่ใจมาเจ้า
อยู่ใต้ตอนนี้จะตายแล้ว <laughs> นี่ก็แบบตำแบบเบาๆนะโอ้
บ่เบาแล้วล่ะ เผ็ดอีหลี โอ้ย ส่วงแฮง นี่แหละพี่น้อง เขาจั่งคอยเอิ้นว่ากินเผ็ดอีหลีนะพี่น้อง ว่าเหงื่อตงเหงื่อแตก สูบปากสูบฮูดังนะพี่น้องจ้า เอา ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ สอบถามเข้ามาเยอะว่า มีขายไหมคะ กระเทียมโทน มีขายด้วยพี่น้อง พร้อมส่งทั้งกระปุกเล็กและกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกเล็กขนาด 250 กรัม 100 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็กระปุกใหญ่ 850 กรัม 250 บาท จัดส่งฟรีนะคะ ปลาร้านะคะ ของอีหล่านี่เด้อ ครกนี้ตำด้วยน้ำปลาร้าอีหล่าพากินนะคะ สูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ กลิ่นหอมห่วยๆ เข้มข้นนะจ๊ะ ไม่คาวไม่เหม็นนะคะ ครบเครื่องจบในขวดเดียวจ้ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ 2 ขวดในราคา 129 บาท จัดส่งฟรี 3 ขวด 199 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาแรงมากนะคะ สำหรับคนที่รักสุขภาพและรูปร่างนะคะ กาแฟ B7 กล่องเขียวนะคะ 55 ซองในราคา 990 บาท จัดส่งฟรีปลายทางฟรี เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็รูปร่างไปพร้อมๆ กัน ไม่ว่าจะเร่งระบบการเผาผลาญ ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะ ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ความดัน เบาหวานนะคะ ปวดข้อเข่า นอนบ่ค่อยหลับ หลับบ่ค่อยสนิท ตื่นขึ้นมาบ่สดชื่น ระบบขับถ่ายไม่คล่อง สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้หล่ากับสามีไปแล้ว สวัสดีจ้า